สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมบดินทร์นะครับ กับช่องบ่าวเด่น อินทวงค์นะครับ วันนี้ก็มานั่งคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เรื่องราคาวัวขุน ณ ปัจจุบันนะครับ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งในครั้งก่อนนะครับบ่าวเด่นได้ลงคลิปเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนกับอีก เจ็ด วันนะครับ ซึ่งราคาวัวขุนตอนนี้นะปัจจุบันตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่ขึ้นนะครับ ผมยังเท่าเดิมนะครับ ก็ได้โทรสอบถามทางพ่อค้าวัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าราคาตกลงอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ก็ตอนแรกก็บอกว่ารอๆก่อน ประมาณสักปลายมีนา สักเมษาเพิ่นว่านะครับ ราคาวัวก็อาจจะดีขึ้นนะครับเพิ่นว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ปัจจุบันนะครับ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตกลงกว่าเดิมครับ ราคาวัวขุนครับ โอ้โห เซ็งมากเลยครับ ตอนนี้ก็เห็นใจพี่น้อง พี่น้องชาวเกษตรกรที่เลี้ยงวัวขุนนะครับ ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็กระทบกันไปทั่วเลยนะครับ พี่น้อง มีแต่คนบ่นขาดทุนนะครับ ตอนนี้ราคาหัวอาหารก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ พี่น้อง ปรับขึ้นและปรับขึ้นอีกนะครับ แพงมากครับตอนนี้สวนทางกับราคาวัวขุนนะครับ พี่น้องที่ลดลงลดลงครับ ไม่มีวี่แววว่าจะขึ้นนะครับ ไม่รู้จะขึ้นตอนไหนครับ ตอนนี้เขาบอกว่าทางประเทศเวียดนามก็ยังไม่มีว่าจะซื้อวัวขุนจากประเทศไทยครับ จากคอมเมนต์ครั้งก่อนนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับ ในเรื่องของราคาวัวขุนได้ตกต่ำลงนะครับ เขาบอกว่าที่ประเทศเวียดนามไม่รับซื้อวัวขุนของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเขาได้ตรวจเจอสารเร่งเนื้อแดงนะครับ ที่ประเทศไทยส่งวัวขุนไปประเทศเวียดนามครับ เขาก็เลยหยุดการซื้อขายนะครับ แต่ว่าผมได้วิเคราะห์ดูแล้วก็ได้ไปสอบถามหลายๆคนนะครับ เขาบอกว่าวัวขุนที่ประเทศไทยส่งไปขายที่ประเทศเวียดนามนะหลายปีแล้วนะครับ เป็นสิบปีแล้วมั้งครับ แต่ทำไมเพิ่งจะมาตรวจเจอครับ ก็เลยเออไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมครับ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะประเทศเราหรือประเทศเขากันแน่ครับ ที่ทำให้ราคาวัวขุนตกนะครับ เพราะช่วงนี้ก็มันเป็นช่วงการเมืองเลยครับพี่น้อง อีกไม่กี่วันกี่เดือนนี้ก็จะเลือกตั้งแล้วครับเนี่ย อาจจะเป็นเกมการเมืองก็ได้ครับ ที่ทำให้วัวขุนตกเนี่ย เดี๋ยวก็อาจจะมีสักพรรคการเมืองสักพรรคหนึ่งนะครับ มาเสนอว่า โอ้ เดี๋ยวผมจะทำให้ราคาวัวขุนขึ้น ให้ทุกให้พี่น้องเกษตรกรเลือกพรรคผมนะครับ พี่น้องก็อาจจะมีอย่างนี้เข้ามาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้วัวขุนขึ้น ตอนนี้ราคาวัวขุนจึงไม่ขยับขึ้นครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเกมการเมืองครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ยุบสภาไปแล้วนะครับ อีกไม่นานครับก็เลือกตั้งก็ <laughs> อาจจะเป็นเกมหนึ่งนะครับ ที่พรรคการเมืองอาจจะมาใช้ เป็นนโยบายการหาเสียงนะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับพี่น้อง วิเคราะห์แบบมั่วๆครับ อย่าอย่าไปซีเรียสมากนะครับ อย่าเอาไปจับเป็นประเด็นของทางการเมืองนะครับพี่น้อง ผมก็ผมก็วิเคราะห์ไปตามเกษตรกร ที่เลี้ยงวัวขุนแล้วขายวัวไม่ได้ครับ แล้วก็ขาดทุนตอนนี้ครับพี่น้อง ต้องซื้ออาหารเรื่อยๆครับพี่น้อง ซื้อวัวอาหารให้วัวขุนยังไม่มีทีท่าว่าจะได้ขายวันไหนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขุนมาแล้ว สองร้อย สิบสองวันแล้วครับพี่น้อง ก็คำนวณเอาครับ ว่า จะเป็น ราคาหัวอาหารเท่าไหร่ครับพี่น้อง เพราะว่าผมให้กิน วันละสิบกิโลครับ ตอนนี้ก็สิบกิโล ตอนนี้ก็สิบกิโลครับ สองตัวนี้วันละยี่สิบกิโลครับพี่น้อง กระสอบหัวอาหารกระสอบหนึ่ง สามสิบกิโลครับ ก็ลองคูณดูเอาครับพี่น้อง จะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ เพราะว่าราคาหัวอาหารนี้ราคาสามร้อยแปดสิบบาทครับ
ก็
ราคาหัวอาหารครับ ลองคำนวณดูครับ ถ้า วัวขุนสองตัวนี้ราคา เก้าสิบห้าบาทครับ ไปคูณกับน้ำหนักตัวครับ ตอนนี้ถ้าสมมติว่าน้ำหนักสองตัวนี้ ตัวนี้ก็ ตัวนี้หกร้อยห้าสิบกิโล ตัวนี้หกร้อยห้าสิบกิโล สองตัวนี้ก็รวมเป็น หนึ่งพันสามร้อย กิโล ก็เอาไปคูณกับ เก้าสิบห้า บาท จะเป็นเงินเท่าไหร่ครับพี่น้อง ลองคำนวณดูครับ ตอนนี้ผมคิดคิดดูแล้วก็ ขาดทุนแล้วครับพี่น้อง <laughs> ต้นทุนตอนนี้ตอนนี้ก็ สามหมื่นห้าพัน ตอนนี้ก็ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับพี่น้อง ลองคำนวณดูครับ ราคาต้นทุน ผมคำนวณดูแล้วขาดทุนแล้วครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เกษตรกร <laughs> อันนี้คือวัวขุนราคาตกต่ำนะครับอย่าอย่าเอาไปเป็นประเด็นทางการเมืองครับ ผมแค่วิเคราะห์เฉยๆนะครับพี่น้อง
แค่
นโยบายในการช่วยเหลือเกษตรกรเรื่องวัวขุนมาเป็นการหาเสียงก็ได้ครับพี่น้อง หรืออาจจะเป็นข่าวดีของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวขุนนะครับ อาจจะมีการเฮนะครับพี่น้อง พรรคการเมืองช่วยนะครับพี่น้อง ทำให้ราคาวัวขุนกลับมาราคาเดิมครับ อ่ะวันนี้ก็ขอเด่นครับ ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ